เอาล่ะไหนๆพูดถึงเรื่องคุณกันจอมพลังแล้วนะครับจะดูเคสที่มีคนเขามาร้องขอให้คุณกันช่วยหน่อยนะครับแม่ของเด็กวัยเจ็ดขวบครับเขามาร้องเรียน
ครับ อืม
เขาบอกว่าลูกเนี่ยเรียนโรงเรียนประจำกลับบ้านมาโอ้โหด้านหลังตามเนื้อตามตัวมีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดพอไปถามโรงเรียนโรงเรียนบอกว่าไม่น่ามีอะไรนะเด็กมันเล่นกัน
เออ
แต่พอถามลูกลูกบอกว่าเจอพี่มสามเขาทำร้ายโดนกล่าวหาว่าไปขโมยเงินรุ่นพี่ก็เลยอยากจะให้ทางโรงเรียนเนี่ยออกมารับผิดชอบหน่อยขณะเดียวกันนะฮะแม่ก็พาเด็กไปแจ้งความแล้วด้วยไปไล่เรียงกันนะครับช่วงเช้าผู้ปกครองครับไปหากันจอมพลังพาเด็กชายวัยเจ็ดขวบมาแจ้งความร้องทุกข์สน.มักกะสันหลังแม่มาร้องเรียนว่าลูกเนี่ยถูกรุ่นพี่มสามทำร้ายร่างกายในโรงเรียนประจำหลังแม่สอบถามกับทางโรงเรียนโรงเรียนกลับอ้างว่าเด็กมันเล่นกันหากกลัวมีปัญหาก็ให้ย้ายลูกไปเรียนที่อื่นซึ่งทางโรงเรียนไม่มีการรับผิดชอบหรือเยียวยาใดๆขณะที่เด็กก็มีอาการหวาดกลัวจนไม่กล้าไปโรงเรียนแล้วครับโดยแม่ของเด็กชื่อนางมิ้งอายุ ยี่สิบแปด บอกว่าเธอมีลูกสองคนต้องทำงานเลี้ยงลูกจึงฝากลูกไว้กับลุงและป้าช่วยเลี้ยงจนกระทั่งลูกถึงวัยเข้าเรียนก็มีผู้อุปการะให้ลูกเข้าเรียนที่โรงเรียนสอนศาสนาย่านรามคำแหงแต่ว่าเป็นโรงเรียนประจำลูกเพิ่งเข้าเรียนได้แค่หนึ่งปีครับทางโรงเรียนจัดห้องพักให้ลูกเนี่ยอยู่กับรุ่นพี่ปสองและมสามรวมทั้งหมดห้าคนเพื่อให้รุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องโดยทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์ลูกก็จะได้กลับบ้านครั้งหนึ่งและช่วงวันหยุดที่ผ่านมาช่วงวันเด็กนะครับลุงเขาไปรับลูกกลับมาเนี่ยฮะก็เห็นตามเนื้อตามตัวเนี่ยมีรอยฟกช้ำคล้ายกับถูกทำร้ายเนี่ยเป็นจ้ำแบบนี้
อืม
พอเค้นถามลูกบอกว่าโดนรุ่นพี่มสามเนี่ยทำร้ายเพราะว่าเขากล่าวหาว่าผมเนี่ยไปขโมยเงินรุ่นพี่ครับ
คุณลุงที่เป็นคนเลี้ยงค่ะเป็นคนเป็นคนไปรับซึ่งวันนั้นเป็นวันเด็กก็เขาให้ไปอาบน้ำน้องไม่ยอมไปกลัวจะเห็นรอยแล้วคราวนี้พอไล่หลายๆรอบน้องยอมถึงได้เห็นรอยค่ะก็เลยคุณลุงก็เลยได้สอบถามแล้วก็โทรมาหาหนูให้มาคุยก็คือน้องบอกว่าเอ่อทางรุ่นพี่ที่นอนด้วยกันเป็นคนทำทำร้ายค่ะแล้วก็ข่มขู่ไว้ว่าถ้าบอกจะโดนหนักกว่านี้
อืม อืม
พอไปถามทางโรงเรียนครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นรอยฟกช้ำแบบนี้ก็อ้างว่าเด็กมาเล่นกันเคลียร์จบแล้วทางโรงเรียนไม่ได้มีการลงโทษรุ่นพี่แถมยังบอกว่าหากผู้ปกครองไม่พอใจก็ย้ายลูกไปเรียนที่อื่นสุดท้ายแม่ก็เลยให้ลูกลาออกครับแล้วก็ตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากกันจอมพลังเพื่อให้ดำเนินการจัดการเรียกร้องความรับผิดชอบทั้งจากโรงเรียนและให้ทางตำรวจนำตัวรุ่นพี่มาดำเนินคดีด้วยครับ
ให้เขามารับผิดชอบในสิ่งที่ลูกหนูต้อง drop เรียนไปอะค่ะแล้วก็จิตใจลูกหนูใช่ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าหนูยังให้ลูกเรียนแล้วยังนอนรวมกันทางโรงเรียนเคยพูดแล้วว่าเดี๋ยวจะจะจะดูแลอย่างดีคำว่าดูแลอย่างดีคือดูแลยังไงคะหนูก็เลยว่าให้ให้ลูกหนูออกไปเลยดีที่สุดถ้ายังอยู่ลูกหนูจะตายวันไหนก็ยังไม่รู้
ณตอนนี้เท่ากับว่ามีรุ่นพี่สามคนที่ช่วยกันทำร้าย
ใช่ค่ะ
และคุณแม่ยังติดใจที่จะดำเนินคดีกับใคร
ติดใจค่ะติดใจโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนคือผู้บริหารโรงเรียนเหรอครับ
เพราะว่าพูด ใช่ค่ะก็คือทั้งโรงเรียนทั้งครูเลยค่ะคือทำไมเด็กโดนขนาดนี้แล้วโรงเรียนไม่เห็นติดต่อทางครอบครัวเลย คือติดต่อแต่กับคุณลุงที่เลี้ยงแต่เขาไม่คิดที่จะขอเบอร์เพื่อที่จะโทรมาติดต่อหาหนูบ้างเลย
พอเกิดแบบนี้ครับผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่โรงเรียนสอนศาสนาที่เด็กเจ็ดขวบคนนี้เรียนอยู่นะครับ ไปเจอผู้อำนวยการโรงเรียนและก็ครูประจำชั้น เขาให้ข้อมูลว่าเอ๊ะโรงเรียนผมไม่ใช่โรงเรียนประจำนะ และเหตุการณ์ที่แม่ของเด็กบอกไม่ได้เกิดขึ้นในโรงเรียนด้วยซ้ำคือคุณครูเขาพยายามอธิบายแบบนี้เขาบอกว่าเด็กเจ็ดขวบเนี่ย
อ้าว
เขากินนอนที่มูลนิธิแห่งหนึ่ง ที่รับดูแลเด็กกำพร้า
อ๋อ ไม่ใช่ที่โรงเรียน
ไม่ใช่ที่โรงเรียนเขาดูแลเด็กกำพร้าหรือเด็กที่ครอบครัวไม่พร้อม
อืม
เด็กกินนอนมูลนิธิ เช้า ก็จะมีรถจากมูลนิธิมาส่งโรงเรียน
อ๋อ ก็ถือว่าเกิดเหตุนอกโรงเรียน
อ่า พอเย็นจบมีรถมารับออกจากโรงเรียนมานอนมูลนิธิ
อ๋อ
เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างที่เด็กนอนหอพักของมูลนิธิไม่ได้เกี่ยวกับโรงเรียน
อืม
โรงเรียนเขาชี้แจงมาอย่างนี้ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเรื่องเกิดขึ้นที่โรงเรียนยืนยันว่าโรงเรียนไม่เคยปล่อยปละละเลย
คือมันเกิดขึ้นที่พักอ่ะฮะมันเกิดขึ้นที่หอที่เด็กเขาพักอยู่ ซึ่งคือมูลนิธิศูนย์กลางเพื่ออิสลามแห่งประเทศไทยตรงนั้นก็เป็นมูลนิธิที่รับเลี้ยงดูเด็กกลุ่มที่มีปัญหา หรือว่าเด็กที่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ตรงนี้อยู่แล้ว นะโรงเรียนมีหน้าที่ให้การศึกษากับเด็กกลุ่มนี้เช้าทางนู้นเขาก็จะขับรถมาส่งพอมาส่งที่โรงเรียนก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่จะดูแลเด็กกลุ่มนี้แหละ ใช่ไหมพอจะเรียนเขาก็มารับกลับหลังจากที่กลับจากโรงเรียนไปแล้วเนี่ยทางโรงเรียนจะไม่ทราบและว่ามีมีพฤติกรรมอะไรตรงไหนยังไงว่าเด็กถูกทำร้ายอะไรยังไง
เราไม่ใช่เรียนประจำ
ไม่ใช่โรงเรียนประจำ
เหมือนถ้าเป็นตามเนี้ยถ้าคุณแม่จะร้องต้องไปร้องมูลนิธิ
อ๋อ
ไม่ใช่มาร้องโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนบอกอีกนะครับว่าที่ผ่านมาเด็กเจ็ดขวบเคยมาบอกครูประจำชั้นว่าโดนรุ่นพี่ทำร้ายที่หอพัก ก็มีการเรียกนักเรียนทั้งหมดมาสอบถามต่างก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายแต่มันเป็นการเล่นที่แรงไปหน่อย แต่ครูก็กำชับว่าหากมีการทำร้ายกันเนี่ยให้มาบอกครูนะ ซึ่งครูก็ได้ไปสอบถามจากเจ้าหน้าที่ศูนย์กลางของบ้านพักก็คือทางมูลนิธิ ก็ให้ข้อมูลว่าได้เรียกเด็กทั้งสามคนมาขอโทษตัวผู้ปกครองของเด็กเจ็ดขวบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยยังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมแม่ถึงออกมาร้องเรียนแบบนี้ฮะ
จริงๆเราก็ประสานกับทางศูนย์ศูนย์กลางที่เขาดูแลตั้งแต่วันที่มันมีเรื่องก็พยายามโทรคุยแล้วก็ถามว่าเขาก็บอกว่าเขาเคลียร์และรับผิดชอบทุกอย่างถ้ามันจะมีปัญหากับกับทางกีทางอะไรนะเพราะว่าคือเราเป็นครูอ่ะยังไงก็ปัดเรื่องของความรับผิดชอบบางส่วนไม่ได้เพราะมันเป็นลูกศิษย์เราทั้งหมดนะยังไงก็ต้อง เรียกมาอบรมหรือว่าสอบถามเอาข้อเท็จจริงเปิดว่าพอถามเขาหลายรอบกี่รอบกี่รอบก็บอกว่าครูครับเล่นเล่นกันครับแล้วมันเล่นเลยแล้วก็ยอมรับขอโทษว่า เล่นแรงครับเล่นแรง อันนี้เราก็มันก็จะไปจะเคสยังไงมันก็ก็ออกมาประมาณนั้นน่ะก็เลยอ่า
มันเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ข้างนอกด้วย
แล้วก็เลยบอกว่า ทางศูนย์ก็มีมาตรการไงก็มารู้ว่าเขาเขาออกไปแล้วก็ศูนย์เขาก็เรียกมาคุยแล้วก็ตกลงเรื่องกันแล้วเรียกเด็กมาขอโทษขอโทษกับทางกีทางอะไรต่างๆ
ส่วนที่ผู้ปกครองเขาบอกว่าโรงเรียนเนี่ยบอกว่าให้เด็กลาออกไปซะยืนยันว่าครูไม่เคยพูดครูก็เป็นห่วงเด็กกลัวจะขาดโอกาสทางการศึกษาและยังให้โอกาสเด็กมาสอบเพราะอีกเพียงสองอาทิตย์เด็กก็จะจบป หนึ่งแล้วแต่แม่เด็กกลับไม่ยอมให้ลูกมาสอบ
อืม
เออตอนนี้กลายเป็นว่าพูดไม่ตรงกันแม่กับโรงเรียน
นั่นน่ะสิ อ่ะคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นหลายเรื่องเหลือเกินนะครับที่ก็ทยอยร้องไปยังคุณกันจอมพลังนะครับ
ครับ